ขวัญสิมาเว้าเรื่อง ไอ้สมัยที่ขวัญเฮ็ดงานโรงงานเนาะพี่น้องอยู่อั่น นิคมแหลมฉบัง เอ่อถ้าขวัญสิขี่หรือวันหยุดธรรมะวันหยุดนี่ ถ้าขวัญสิไปไสนี่ เอ่อ ขวัญสิ สิขวัญเบิ่งเส้นทางเจ้าของว่าไปเส้นตรง แล้วขวัญมาถูกทางสายขวัญตรง แต่ถ้ารถหัวลากมันออกจากซอย ออกจากซอยมันต้องให้ทางคนตรงก่อน อ่ามันต้องให้ทางคนตรงก่อน บัดนี้ ขวัญเฮ็ดจั่งใด คือ ขวัญสิว่า อั่น ขวัญจะสิตัดสินใจก่อนก่อนหัวลาก คือ ขวัญบ่ให้ทาง บ่ให้ทางคือมือแฮมือข้างซ้ายนี่นี่มือข้างขวาขวัญเดะ ไอ้ที่กำแฮนด์ข้างที่บ่ได้บิดคันมอไซค์น่ะ ขวัญสิยกจั่งซี้เขาบ่ คือบ่ให้ทาง คือขวัญไปก่อน อ่า ที่เขาเกิดอุบัติเหตุกันก็คือต่างคนต่างคิดว่า เขาสิให้ทาง เออหัวลากออกจากซอยนึกว่าสายตรงให้ทาง เออมอไซค์เพราะว่ามอไซค์มันขี่มาช้า มันอั่นบ่ช้าก็พอดีพอดีนี่แหละ อั่นแล้วมอไซค์ก็คิดว่าหัวลากสิบ่ออกจากซอย อันนี้ล่ะมันก็เลยสิไปได้ไปอยู่ใต้ท้องรถหัวลากน่ะ นั่นล่ะ ขวัญเลยตัดสินใจ กับปัญหานี้เลย คือถ้าหัวลากสิออกจากซอย พ้อขวัญเมื่อใดขวัญบ่ให้หัวลากออกจากซอยทันทีขวัญสิโบกมือก่อน โบกมือข้างซ้ายข้างนี้ข้างขวาเด้นี่เอามาให้สมมุติให้เบิ่งซื่อๆ เออโบกก่อนถ้าบ่โบกขวัญก็บีบแตร บีบแตรบ่แม่นบีบแตรหาเรื่องเขาเด้แต๊ดจั่งซี้บ่เนี่ยเราต้องบีบแต๊ด แต๊ดถ้าเขาบ่ฮู้เมียเที่ยหนึ่งแล้วเขายังบ่ฮู้เมียเที่ยสองค่อยแต๊ดยาว เออนั่นล่ะสัญลักษณ์ขวัญจะเป็นจั่งซี้ มันต้อง safety เจ้าของเนาะ safety เพื่อนร่วมทางนำ นั่นล่ะพี่น้อง การการ first in first out ที่ใช้ในระบบโรงงานน่ะนำมาใช้ข้างนอกก็ได้พี่น้อง คือการป้องกันไว้ก่อนป้องกันอุบัติเหตุ อะเขาเอิ้น first in first out ใช้ในโรงงานก็สามารถที่สิเอามานำมาใช้ข้างนอกได้ อันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังดอกหวา คาเที่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องคาเที่ยคน พี่น้องเอาแบบขวัญไปใช้เนาะ ถ้าเห็นรถใหญ่ หรือรถเก๋งกระบะอิหยังที่ออกจากซอยนี่ เออถ้าเราบ่ให้ทางเขาเราฟ้าวบีบแตร แล้วก็ส่งสัญญาณไฟให้เขาก็ได้เท่ากับว่า อย่าให้ต่างคนต่างคิดว่าให้ทางกันมันสิเกิดอุบัติเหตุเราเราบ่ให้ทางเราส่งสัญลักษณ์ให้เขาก่อนเลยว่าเราบ่ให้ทาง นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง เพื่อเป็นประโยชน์ขวัญเฮ็ดจั่งซี้ล่ะขวัญบ่เคยพ้ออุบัติเหตุจักเที่ย เออ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะ